แล้วเข้าไปขอขึ้นรางวัลทองคำเรื่องโยม เลือกหมายเลข
โอ้นั่นแม่เพย
ที่ในดวงใจที่เราชอบ ดูช้างนี้เลยเจ้าของหรือยัง
เอฟซี เหมือน
ยังไม่เห็นเลยของเลย
นีเพชรค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ โอ้ย
วิธีที่นั่งเท่งที่นั่ง
หัวอกคนนาง
ต่อจากนี้นายกก็ไปให้อาหารช้างลอดท้องช้างถ่ายรูปคู่กับช้าง
หวย
ที่ ทางประตูก่อนถึง ทางขึ้นเขา ก็จะมี ปางช้างที่ คอยต้อนรับ
นะย่าเท่าไหร่นะนะ
บรรดาญาติโยมที่เดินทางมา
นะย่าเหลือเท่าไหร่
ก็จะ ถ่ายรูปคู่กับช้างลอดท้องช้างให้อาหารช้าง กองบุญละห้าสิบบาท หรืออยากดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะคุณโยมก็เจริญพรที่ ร้านกาแฟเชิงเขา มีเครื่องดื่มหลากหลายให้เราเลือก หรือจะขึ้นชมบรรยากาศข้างบนนะคุณโยม เราเพิ่งมาครั้งแรกก็ไปชมบรรยากาศต่างๆบนพระธาตุเชิงเขา ก็จะมีจุดต่างๆให้เราชม ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้า หรือโยมผู้สูงอายุเดินไม่ไหว
โอนโอน เป๊กเป๊ก
ก็สามารถขึ้นลิฟต์โยมก็เดินที่ขวาไปเลย จะเริ่มต้นจากชั้นห้าลงมา
อากาศร้อนโอ้
หรือโยมมี
อากาศร้อนมากเลยวันนี้
หางบัตรแล้วนายกก็มาขอขึ้น กล่องของขวัญกล่องรางวัล กับทางคณะกรรมการได้โยมกองอำนวยการแห่งนี้ ก็เลือกหมายเลขที่เราชอบ คณะกรรมการก็จะหยิบกล่องของขวัญมอบให้ ขึ้นภายในบรรจุวัตถุมงคลที่เป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยในรุ่นต่างๆที่คละเคล้า เพื่อไว้เป็นของขวัญเป็นของกำนัลให้กับบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่มาเที่ยวงานวัดเชิงเขา ขึ้นเขาไหว้พระสักการะพระบรมสารีริกธาตุ หรืออยากจะบูชากำไรเรียกทรัพย์นะโยมก็เจริญพร ที่กองอำนวยการแห่งนี้ ก็จะมีแบบตัวอย่างให้ดู ในราคาที่ยังไม่แพงจนเกินไป แล้วก็มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็มารีบจับจองเป็นเจ้าของ ก่อนที่ของนั้นจะหมด
ตามาเองเลยวันนี้คุณตาคุณยายมาเลย แต่ท่านใดอยากลอดหน้าร้านลอดหน้าซุ้มเรา คุณยายมีบริการ ป้ายผูกแขนให้ด้วยนะ <laughs> ตอนเสร็จคุณยายผูกได้จะมีได้ได้ผูกแขนให้ด้วย ไอ้ไหนคุณแม่คนไหนได้ได้ผูกแขนจากคุณตาบ้างนี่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 ได้ได้ได้นี่ข้าวมา มาลอดหน้าซุ้มได้นะอ่ะ คุณยายคุณตาผูกแขนให้แล้วมา ก่อนได้นะครับ
ไปไหว้พระ
อ่ะย่ายังเหลือนะแม่แม่ย่ายังเหลือนะครับย่ายังเหลือเลยอ่ะ
ลงมาแล้วอาจจะโชคดีก็ได้นะโยมนะ เลือกหมายเลข
ย่าสามมัดหนึ่งร้อย
ที่
ย่าสามมัดหนึ่งร้อย
เราชอบ
อ่ายังเหลือนะครับแม่เหลืออีกสามร้อยหกสิบกว่ามัดเลยนะแม่แม่
ลุ้นเลท ลุ้นกำไรข้อมือ
ใช่เลยไม่รู้เลยว่าติดอะไรบ้างแม่
หนักๆไหมโยม
เท่านั้นละครับ
ถ้าหนักๆนวลๆลองแกะดูเพื่อจะเป็นเลทเป็นแหวน
ยังไม่ป่วยแม่ยังไม่ป่วยหรอกยังแข็งโป๊กอยู่พี่สิงห์ยังแข็งอยู่ยังไม่ป่วยยัง
นานเลทออกแล
ออก้แล้วออกแล้วเรียนออกแล้ว
วโยมนะ เห็นแวบ
ย่าออกแล้วหนึ่งร้อยคะแนนไหมไม่มีไม่มีไม่มี
ๆบอกว่าหนักๆนวลๆกี่บาทเนี่ยโยมนะ
ออกออกแล้วครับย่าออกแล้วหนึ่งพันคะแนนครับย่าออกแล้ว
สองบาทหรือสี่บาท ก็โมทนาสาธุนะทุกดอกบุญ
สามสิบพันครับย่าออกแล้วย่าออกแล้ว
เลทเงินหรือเปล่า อ๋อ
แม่มัมขอบคุณมากครับย่าออกแล้วย่าออกแล้ว
เลททองเหลือง สวยงามคุณโยมถือว่า
ย่าลงยาวไม่ใช่
มีมูลค่ามีราคา ทุกครั้งที่เราทำบุญที่วัดเทือกเขา
ย่าออกแล้วย่าออกแล้ว
ที่เขาลุ้นกันเยอะๆก็ลุ้นหา
อยากโทรหาแต่ไม่ได้ยินวันนั้นก็อยู่กันเนี่ยกับทีมแม่แม่อุ้ยลำโพงวะเราไปนั่งกันข้างลำโพงวัด
คุณยายดีใจร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้
โอ้มาทั้งหมดเลยตัวนี้
พี่ปื้ม นี่นี่แม่ทักหาน้องหนุ่มมาสวัสดีใกล้ๆลูก
อ่ายาย
ซีมาเยอะคุณแม่ฮัสน
ยายผูกแขนให้ลูกหลานีเลยยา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 ย อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ
ตาก็กำลังพาลอดท้องช้าง
อ่าอ่านายนายอ่า อ่าเก็บเก็บอันนี้ไว้ให้เขาเนี่ยเก็บใส่นี่ใส่ใส่
ตะกร้านะคะคุณใส่ตะกร้าพี่บัวของได้ค่ะ
เออใส่ตะกร้าให้เขาเนี่ยเอออ่ะ อ่า มามาไหนคนไหนมาแล้วมามา ให้คนนี้ให้คนนี้มาเด้อวันเอ้ยบัวบานเอ้ยหาซอย เอฟ ซี แฟนคลับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนอย่าตามกว่าคนอย่าจนกว่าไปเด้อคุณพระได้รักษาเทวดาคุ้มครองขอให้มีความสุขกายสุขใจเด้อนอนรับให้เงินหมื่นนอนตื่นให้แสนเงินล้านให้ธรรมะค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยทุกทั้งหวยให้รวยทั้งเงินอายุวันนังสุขังพลังเด้อสาธุ มาเด้อวันเอ้ยผูกมือซ้ายมาผูกมือขวาให้อยู่อย่าไปน้ำผีอย่างนี้น้ำเพื่อนความเจ็บแต่แกไม่ความไข่แต่แกต่อกินข้าวผีเจ้าห้าเจ้าหมากผีเจ้าไพ่ให้เจ้าขึ้นมาได้ท่องเปามาอยู่น้ำลูกน้ำผัวเจ้าเด้อ มากมาก
เอฟ ซี มาเยอะมากเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะ บางท่านมาซ้ำแล้วซ้ำอีก มาแล้วก็มาอีก ส่วนคนควางก็นั่งเล่นกันอยู่นี่
เลิกเลิกเลิกก็ไผใจกันเจ็บไปเถอะ
บ่กล้าไปกินบ่ บ่กล้าไปกินบ่ โอ้กินกิน
เอาอะไร
เอาเส้นแห้ง เส้นแห้ง
เส้นอะไร
เส้นแห้ง
เส้นแห้งคืออะไร
เอาเส้นเล็กแห้ง
เออ เอาอะไร
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่ได้อะไรครับ เลดเปล่าเปิดเปิดเลดเลด
โอ้ยโดนปล้น
เลดเลดแน่นอน
มีสองกล่องความรู้สึก
ไหนดูรู้สึกเหมือนเลดเลยครับไหน เลดเลด
ขอขอขอลุ้นด้วยได้ไหมคะ
อุ้ยแต่มีแต่กล่องใหญ่ๆเลยเนี่ย
ยังยัง
เอาละคุณแม่ได้แล้วครับ
ได้สวยหนึ่ง
ไอ้ยา เป็นกระไหลทองลงยา เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน เลดหรือเปล่าเลดหรือเปล่า
ก็เนี่ยแม่จะมาโอ้นี่ได้พระเหรียญ
เฮ้ยของคุณแม่ในนาหกร้อยโซ่เบิกตังมา
เอ้ยเอาเส้นอะไรนะเส้นเล็กแห้ง
อ๋อมีแต่พระ
ทั้งปลายจะแก่พระธรณีสังคมคือคือ
ทองแดง
แต่พระ
ไม่ได้เลด
ขึ้นไปอีกก็ห้าร้อยไหม ตรงนี้ก็ได้เหรอ
ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ
เธอก็จะจะเป็นเลท
อ้าวบังน้าขายไปนะ ขายป่ะ
อ่ะแม่แม่ครับเหลือกี่มัดเนี่ย
สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบสี่
แม่แม่คนไหนจะเหมาครับสองร้อยยี่สิบสี่
คุณตาวันนี้ เอฟ ซี เยอะไหมครับ
ก็เยอะครับเยอะอยู่พอสมควรครับ
คุณคุณแม่ รายงานตัวนะครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
รามิดาเพชรมณีค่ะ
คุณแม่รามิดาโอเคครับคุณแม่รามิดา
จะอยู่อีก
ที่รูปโปรไฟล์ใส่เสื้อสีฟ้าๆใช่ไหมครับ ที่ซื้อผ้าไหมผมบ่อยๆใช่ไหมฮะ คุณแม่รามิดา
อย่าพูดเสียงดัง
ยังบอกว่าคุณคุณแม่อยู่แต่แม่ไม่ค่อย
ไม่คุณคุณแม่เป็นรูปโปรไฟล์อย่างนี้นะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่าใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ละ
เออเปลี่ยนจำไม่ได้แน่นอนจำได้แต่รูปอย่างนี้หันข้างอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ละ
ขวัญเอ้ยนี่เป็นครับของทางชาวบ้าน ขอให้ความสำราญ อย่าป่วยอย่าจนอย่าทำความคนอย่า
เอาแค่แชมป์แหละ
ไร คุณพระให้รักษาเทวดาให้คุ้มครองต้องถามหาเทวดาช่วยถึงตลอดเวลา
ไม่ได้คุณตา ไม่คุ้ม ทำบุญให้อาหารช้างได้นะคะ
ตอนได้นะครับตะกร้าละห้าสิบคะแนนเลยครับ
สองสองสอง เอาสอง
ในทางออนไลน์ว่าไงครับยังเหลืออีก
เอารวมไปตะกร้าเดียวไหมคะเอามา ได้
แม่ถ่ายรูปกันแล้วเด็กๆจะได้ไปพักกันแล้วมา
ครับว่าไงครับคุณแม่ครับ
ลุงตุ๋ยมาไงนะ
ใช่ครับ
ตั้งใจมาหา
มาจากไหนครับ
ดูแต่ใน
พิจิตรเลย
จากเสือสิงห์
มาจากพิจิตรเลยคุณแม่ชื่ออะไรครับรายงานตัวหน่อยครับ
มาจากพิจิตรกันแล้วกันไม่ต้องออกชื่อ
เอาได้ครับผมพิจิตร
อาซื้ออาหารร้อยหนึ่ง
ถ่ายคลิปครับ อันนั้นไลฟ์สด
เขาขายยังไงเนี่ย
ตะกร้าละห้าสิบครับ อาสองตะกร้าครับ แม่หนูนาฝากหนึ่งพันผมเย่
โยมที่ลงมาจากเขาแล้วมีหางบัตร
นี่ก็เป็นรอบข้างในนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันนะ
ซื้อที่ดินนะเดินเข้ามาแลกของของ
จะ
รางวัลได้ตรงนี้
ครับ
หรือยื่นหางบัตร
ไปให้ของคำมาแล้ว
หรือญาติโยมที่กำลังเดินทางมาถึง
อ๋อทองคำอยู่ข้างนอก
สถานลานธรรมแห่งวัดเชิงเขา ก็เจริญพรร่วมซื้อที่ดินถวายวัด
อ้วนครับ ครับ
ร่วมกับวัดเชิง